สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปเนี่ยเป็นการ พูดถึงการย้ายของดาวศุกร์สำหรับชาวราศีมิถุน คือดาวศุกร์จะย้ายตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมจนถึงที่ หนึ่ง สิงหาในในช่วงระยะเวลาเนี่ย สำหรับชาวราศีมิถุนแล้วเนี่ย เขาจะ เอ่อ จะย้ายจาก ไปอยู่ จากตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ที่เรือนกระดุมพระ แล้วทีนี้ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยคือดาวจันทร์ ศุกร์อยู่ในเรือนจันทร์ก็หมายถึง เอ่อ เขาเรียกว่าคู่ชู้คู่มีเสน่ห์หรือคู่ที่แบบได้รับความช่วยเหลือเกื้อเกื้อกูล จากใครยังไงก็คือมิถุนเนี่ยดาวศุกร์อ่ะเป็นเรื่องของปุตตะ กับวินาศ ทีเนี้ยปุตตะคุณอยู่ในเรือนกระดุมพระ เอ่อ ก็มองว่าบางคนนะ ปุตตะหมายถึงเรื่องอะไรล่ะ บุตรบริวารรวมได้ถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ เขาอาจจะสามารถทำเงินให้คุณก็ได้ และทีนี้อยู่ในเรือนเขาเรียกเรือนคู่ชู้คู่เสน่ห์ ก็เรามองว่าบางคนน่ะ อาจจะได้การ ช่วยเหลือ จากคนอื่น หรือได้ค่าลูกหลานคุณอาจได้ค่าตอบแทน จากที่อื่น ก็เอาเงินมาให้คุณก็ได้ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ แล้วก็บางคนโปรเจกต์คุณเนี่ย คุณก็อาจจะมีใครที่เออเห็นธุรกิจคุณดีอะไรเงี้ย ก็อาจจะ มา support เรื่องธุรกิจของคุณก็ได้ อย่างเช่นถ้านายกตัวอย่างนะ เอ่อ ถ้าอย่างถ้ารวมถึงสัตว์เลี้ยงยกตัวอย่าง อย่างคนที่ เห็นไหมคะ ที่เขาทำ เอ่อ พวก โซเชียลทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องแมวเห็นไหม เห็นไหมสัตว์เลี้ยงคุณก็สามารถทำเงินได้ ถ้ายอดวิวเยอะก็มีเงินเข้ามาใช่ไหม แล้วก็จะมีพวกแฟนคลับที่เขาส่งอาหารแมวมาให้ ส่งนู่นส่งนี่ให้แมวของคุณเนี่ย หรือให้แมวคุณโปรโมทเรื่องอาหารแมว อย่างเงี้ย มันก็ถือเป็นเรื่องดีเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้คือให้ไปดูตามหน้างานของแต่ละคนนะ และเรื่องโปรเจกต์ของคุณเองก็เหมือนกันเนี่ย อาจจะมีใครเข้ามาช่วย เออ support อะไรกัน แล้วก็ดูของแต่ละคนตามหน้างานเลยค่ะ แต่ทีนี้ พอดาวศุกร์นำเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็อยู่ในเรือนกลุ่มพระใช่ไหม วินาศเนี่ยนะก็มองว่าให้มองว่าสองมุม มุมบวกกับมุมลบ มุมบวกคือ เป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ บางคนเนี่ย ก็จะมีคนใกล้ตัวคุณเอง อาจจะเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานด้วยเนี่ย ช่วยเหลือการเงินในเรื่องของอะไรล่ะ ก็ต้องดูแต่ละคนว่าช่วยเหลือกันในรูปแบบไหนนะ อันนี้ก็ต้องดูนะคะ แต่ถ้ามุมลบเนี่ยวินาศนี้ก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้ เช่นอะไร ก็คือเกิดจากคนใกล้ตัวเนี่ยแหละ เอ่อหรือการ connection ก็ได้นะ ถ้ามองอย่างเงี้ยอย่างเช่น อาจจะมีคนใกล้ตัวคุณเองหรือใครเนี่ยมาชวนคุณลงทุน ทำธุรกิจอะไรก็ได้ เพราะเขาเห็นคุณว่าทำอะไรมันเกิด รายได้ เขาอาจจะมาร่วมหุ้นกับคุณ แต่ทีนี้น้าฝากไว้นิดนึง การร่วมหุ้นลงทุนกับใครอ่ะ คุณต้องเขียนข้อสัญญาให้ชัดเจนนะ ว่า ยังไง ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ สามสิบ เจ็ดสิบ แล้วอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ใคร ถ้าอยู่ที่คนสองคนสมมตินะ ถ้าอยู่ที่คนสองคน อยู่ที่คุณกับคนที่ร่วมหุ้นด้วย เวลาคุณจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบวิธีการทำงานในธุรกิจคุณเองเนี่ย อันเนี้ยคุณจะคิดจะเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าคุณส่วนคุณไม่เห็นด้วย มันจะมีความคิดที่คิดเห็นที่ไม่ตรงกัน มันอาจจะมีปัญหาขัดกันได้นะก็เลยมองว่า เวลางั้นอ่ะมีใครมาร่วมหุ้นกับคุณเนี่ย ควรต้องเขียนไว้ในสัญญาให้ชัดเจนนะว่า ใครมีอำนาจในการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลง รูปแบบธุรกิจ อันนี้เนี่ยก็ฝากไว้นะ แต่ทุกคนต้องไปปรับตามหน้างานของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ในบริบทของทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์ก็ยังเป็นเรื่อง ของการเงิน ดูแทนเรื่องการเงินได้เหมือนกัน แสดงว่าเนี่ยอาจจะมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าเนี่ยมีคน ญาติคุณอะใครก็ได้ เขาอาจจะเอาเงินมาลงทุนกับคุณอย่างเงี้ยที่น้าบอกอะ และในอีกบริบทหนึ่งเป็นเรื่องของความรัก ความรักก็เลยบอกว่า เอ่อ ฝากว่า สำหรับคนมีคู่นะ ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะ ตัวคุณจะมีเสน่ห์ มีใครก็อยากจะเนี่ย มีมาร่วมหุ้นลงทุนด้วย แต่ในกรณีที่ร่วมหุ้นลงทุนอย่างเงี้ยนะ คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราทำอะไรดีแล้วคนเห็น เออ เฮ้ย ธุรกิจนี้ดีอยากจะร่วมหุ้นด้วย อันนี้ไม่เป็นปัญหา แต่ถ้ามาในเชิงชู้สาวอ่ะ ฝากไว้นิดนึง คนมีคู่ บอกเขาไปเลยนะ ถ้ารู้มาในเชิงชู้สาว บอกเขาเลยว่า เรามีครอบครัวแล้ว แต่งงานแล้ว ยึดศีลข้อสามให้แม่น นะ คิดว่าถ้าทุกคนถือศีลข้อสามแม่นนะ ปัญหามือที่สามจะไม่เกิดขึ้น และส่วนคนโสดเอง คุณน่ะจะเจอคนมีเสน่ห์ มีความเจ้าชู้นะ ฝากไว้นิดนึง ดูให้ดีๆ ว่าเขามีคนของเขาแล้วหรือยัง อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ อ่า สำหรับชาวราศีมิถุนก็มีอยู่แค่นี้นะ เกี่ยวกับดาวศุกร์ที่ย้าย ทีนี้ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามากดติดตามและกดแชร์ต่างๆเนี่ย ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ